ทุกคนจะเห็นว่ามัน ผิวมันคล้ำมากเลยนะครับ ขวามือนี่คือ ก็ใสขึ้นมาเนาะ รูปซ้ายมือเนี่ยผมกลับมาจากเขาชนไก่นะ แต่รูปขวามือคือรูปที่หลังจากใช้ไปหมดแล้วหนึ่งขวด ตัวนี้มี เอ เอช เอ Arbutin วิตามินซี แล้วก็ Whitening Booster นะครับ ตัวนี้เคลมว่าเซรั่ม boost ผิวกระจ่างใสภายใน ห้า วัน จากที่ผมใช้มาก็ อาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์นะครับ ก็เริ่ม หน้าก็เริ่มดีขึ้น แต่ก็ยังมีรอยดำรอยแดง นี่นะครับ ก็มีรอยสิวเก่าเนาะ ตรงนี้ หนึ่งจุด ตรงนี้ก็เริ่มจางลงแล้วนะครับ ตรงใต้จมูกก็ไม่ไม่มีนะครับ มีตรงนี้อีกที่หนึ่ง สวัสดีครับ พบกับผมไดมอนด์จากช่อง มอส เอ็กซ์ โฟร์ ในวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าใช้แล้วหน้าดูใสขึ้นนะครับ จากที่หน้าผมเป็นอย่างนี้ จากรูปซ้ายมือ แล้วก็รูปขวามือ ผมรู้สึกว่าผมใช้แล้วหน้ามันใสขึ้นนะ รู้สึกว่า มันดูไบรท์ขึ้น แต่อาจจะมีรอยสิวอยู่บ้าง แต่ก็ จางไปเยอะนะครับ จางไปเยอะมาก จากรูปซ้ายมือทุกคนจะเห็นว่ามัน ผิวมันคล้ำมากเลยนะครับ ขวามือนี่คือ ก็ใสขึ้นมาเนาะ รูปซ้ายมือเนี่ยผมกลับมาจากเขาชนไก่นะ แต่รูปขวามือคือรูปที่หลังจากใช้ไปหมดแล้วหนึ่งขวด ผมก็ซื้อมาอีกขวดหนึ่งก็ได้มานะครับ เป็นตัวนี้เลย อันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ไม่มีสปอนเซอร์อะไรทั้งนั้น ผมซื้อมาใช้เองรีวิวเองเนาะ เห็นไหม โอเค อันนี้เป็นของ เขาค้อทะเลภู Speed Brightening นะครับ เป็นเซรั่ม boost ผิว นี่ อันนี้จากประสบการณ์ตัวเองล้วนๆนะครับ ใช้มารู้สึกว่าหน้ามันก็ ขาวขึ้นนะครับ ดู bright ดูเนียนขึ้น แต่ก็ลองใช้อีกขวดครับ เผื่อว่ามันจะ ลดรอยสิว รอยแดงอะไรพวกนี้ รอยดำ ได้นะครับ ตัวนี้มี เอ เอช เอ Arbutin วิตามินซี แล้วก็ Whitening Booster นะครับ ตัวนี้เคลมว่าเซรั่ม boost ผิวกระจ่างใสภายใน ห้า วัน จากที่ผมใช้มาก็ อาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์นะครับ ก็เริ่ม หน้าก็เริ่มดีขึ้น แต่ก็ยังมีรอยดำรอยแดง ลองทดลองอีกตัวครับว่ามันจะ work ไหม ผ่านไปแล้วหนึ่งขวดถือว่า work ครับ ขวดนี้น้องผมก็เอาไปใช้เป็นอย่างอื่นแล้วเนาะ ก็เลยเอาไปใส่เป็นพวกครีมอย่างอื่นแทน ตอนแรกมันจะเป็นขวดนี้นะครับ เป็นมันมีมันมีลายเนาะ มีลาย แต่ว่า น้องผมขอขวดไปใช้อย่างอื่นก็ไปใส่อย่างอื่น ตัวนี้ฮะ มีแมทาลีนนะครับ กรด เอ เอช เอ ในการผลัดเซลล์ผิวเก่า ต่อไปเบียร์เบอร์รี่นะครับ เบียร์เบอร์รี่ เบียร์เบอร์รี่ เบียร์เบอร์รี่ช่วยในเรื่องของ arbutin นะครับ แล้วก็มัลเบอร์รี่ มัลเบอร์รี่เรื่องวิตามินซี สุดท้าย licorice นะครับ Whitening Booster เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวอีกว่า ไอ้ขวดที่สองเนี่ยที่ซื้อมา ถ้าใช้ครบห้าวัน มันจะเปลี่ยนแปลงไหมจากหน้าปัจจุบันนะครับ นี่คือหน้าปัจจุบัน มันจะดีขึ้นหรือเปล่า
ว้าว
นี่นะครับ ก็มีรอยสิวเก่าเนาะ ตรงนี้ หนึ่งจุด ตรงนี้ก็เริ่มจางลงแล้วนะครับ ตรงใต้จมูกก็ไม่ไม่มีนะครับ มีตรงนี้อีกที่หนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าตัวนี้จะ work ไหมขวดที่สองเนาะ แต่ขวดแรกรู้สึกว่าประทับใจอยู่นะครับ ว่าก็ work อยู่ หน้าก็ bright ขึ้นสว่างขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกไป มันปราศจากสารเคมีอันตราย สิบสาม ชนิดนะครับ มี เอส แอล เอส พาราเบน ฟอร์มาลดีไฮด์ ไตรโคลซาน น้ำหอม ปิโตรเลียม แอลกอฮอล์ น้ำมันสังเคราะห์ สีสังเคราะห์ ซิลิโคน เอ็ม ไอ ที พี อี จี แล้วก็สาร ดี อี เอ นี่ครับ มันปราศจากพวกสารเคมีเนาะ เป็นของสูตรธรรมชาติ สกัดมาจากน่าจะมะขาม ตอนทารู้สึกว่ามันเป็นมะขามเนาะ ได้กลิ่นมะขาม ก็ไม่มีสารอันตราย สิบสาม ชนิดนะครับทุกคน ราคาประมาณ แปดสิบเก้า บาท สามารถซื้อได้ในเซเว่นอีเลฟเว่นเนาะ ผมก็ซื้อมาใช้ก็รู้สึกว่าดีก็เลยอยากมาแนะนำต่อนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะ เพื่อจะเป็นการ support ผมไปในตัว แล้วก็อย่าลืมดูคลิปใหม่ๆที่ผมลงด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย